สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในวันนี้รายวิชาคอมพิวเตอร์ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยความจำกันนะคะ ซึ่งหน่วยความจำเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูล และโปรแกรมต่างๆ แบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง. หน่วยความจำหลัก และ สอง. หน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักหรือเราเรียกว่า Memory Unit นะคะทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ ในขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์กำลังเปิดอยู่เท่านั้น ถ้าปิดเครื่องหรือว่าไฟดับนะคะ ข้อมูลที่คอมพิวเตอร์กำลังเก็บอยู่เนี่ยจะสูญหายไป ตัวอย่างของอุปกรณ์ในหน่วยความจำหลักก็จะเป็นแรมนะคะ จะสังเกตว่าจะเป็นเหมือนแผ่นสีเขียวๆนะคะ แล้วก็มีเป็นชิปสีดำๆวางอยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้คือลักษณะของแรม ต่อไปหน่วยความจำสำรองนะคะทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆเหมือนกัน แต่ว่าจะจัดเก็บและนำมาใช้อีกครั้งได้ในภายหลัง แม้ว่าเราจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูลและโปรแกรมที่จัดเก็บไว้จะไม่สูญหาย เพราะฉะนั้นหน่วยความจำสำรองถ้าไฟดับข้อมูลยังคงอยู่ แต่ถ้าเป็นหน่วยความจำหลัก ถ้าไฟดับปุ๊บข้อมูลจะหายไปเลยนะคะ ตัวอย่างอุปกรณ์ในหน่วยความจำสำรอง เช่น ฮาร์ดดิสก์ Optical Disk อุปกรณ์หน่วยความจำแบบแฟลช ฮาร์ดดิสก์แบบพกพา Memory Card นะคะ ค่ะ ฮาร์ดดิสก์ใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น ระบบปฏิบัติการ Windows หรือไฟล์รูป เพลง ไฟล์งาน หรือโปรแกรมต่างๆ ซึ่งมันจะอาศัยการเขียนข้อมูลลงบนจานแม่เหล็กนะคะ เพื่อเก็บข้อมูล ซึ่งฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ และข้อมูลของมันของเราเนี่ยก็จะไม่สูญหายไปเมื่อปิดเครื่อง นอกจากว่าจะโดนไวรัสกินหรือว่าฮาร์ดดิสก์เสียหายนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีเป็นจานแม่เหล็กกลมๆอยู่ อันนั้นนะคือที่เก็บข้อมูลของฮาร์ดดิสก์นะคะ ต่อไป Optical Disk มันจะมีแบ่งออกเป็นหลายๆแบบนะคะ ก็จะมีพวก ซี ดี ROM นะคะ ซี ดี อาร์ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้อะไรบ้างนะ ซี ดี ROM จะบันทึกได้เพียงครั้งเดียว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องสำหรับใส่แผ่น ซี ดี นะคะ ก็คือแผ่นกลมๆตัวนี้ ต่อไป ซี ดี อาร์ สามารถบันทึกได้หลายครั้งจนกว่าแผ่นจะเต็มนะคะ แต่ว่าไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ จะสังเกตเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ จะเขียนว่า ซี ดี ขีด อาร์ นะคะ วิธีสังเกต ตัว ซี ดี อาร์ เนี่ยจะเก็บข้อมูลบนแผ่นจะเขียนว่า เจ็ดร้อย เอ็ม บี ก็คือ เจ็ดร้อย เมกะไบต์ แต่เก็บข้อมูลได้จริงๆจะได้ประมาณ หกร้อย กว่านะคะ ต่อไป ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู จะสามารถเขียนข้อมูลใหม่ทับลงในแผ่นเดิมได้ แล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลในแผ่นได้ ก็คือถ้าสมมติว่าเราบันทึกข้อมูลลงไปในแผ่นแล้ว แล้วเราต้องการแก้ไขเนี่ย เราก็จะใช้โปรแกรมในการล้างข้อมูลออกจากแผ่น แล้วก็บันทึกเขาบันทึกโปรงานเข้าไปซ้ำได้นะคะ ตัวนี้ความจุจะ เจ็ดร้อย เมกะไบต์เหมือนกัน แต่ว่าบันทึกได้จริงๆจะไม่ถึงนะคะ ต่อไปแผ่น ดี วี ดี นะคะ ซึ่ง ดี วี ดี หนึ่งแผ่นเนี่ย สามารถเก็บข้อมูลได้ตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์ และ แปดจุดห้า กิกะไบต์ ซึ่งนิยมใช้ในการบันทึกพวกภาพยนตร์ เพราะว่ามันสามารถเก็บบันทึกข้อมูลได้จำนวนมากนะคะ จะสังเกตว่ามันจะเขียนว่า ดี วี ดี ขีด อาร์ ตัวนี้จะไล่ไล่แผ่นได้จนกว่าจะเต็มแก้ไขข้อมูลไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ Blu-ray Disc อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ ก็คือสามารถบันทึกข้อมูลได้สูงถึง หนึ่งร้อย กิกะไบต์นะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนกับแผ่น ซี ดี อาร์ ก็คือบันทึกได้แค่ครั้งเดียว ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ตัว ตัวเครื่องในการที่จะบันทึกข้อมูล และตัวอ่านจะเป็นตัวเฉพาะของมัน ไม่สามารถใช้ร่วมกับแผ่น ไม่สามารถใช้ร่วมกับ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับพวก ซี ดี รอม ได้ทั่วไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ซี ดี รอม ซี ดี อาร์ แล้วก็ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู นี่ก็จะเป็นภาพของ ดี วี ดี และ Blu-ray Disc นะคะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์หน่วยความจำแบบแฟลช หรือมันจะมีตัวนี้เนี่ยค่ะ สามารถเขียนและลบข้อมูลได้ตามต้องการ มีขนาดเล็กและก็พกพาได้สะดวกนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์พกพาได้เลย ตัวอย่างก็อย่างเช่น แฟลชไดรฟ์ ชื่อเรียกของมันก็จะมีแฟลชไดรฟ์ thumb drive แล้วก็ handy drive ดูจากรูปได้เลยนะคะ มันมีหลายรูปแบบ ต่อไปหน่วยความจำที่เป็นรูปแบบของอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์แบบพกพา หรือเรียกอีกอย่างว่า external hard disk คืออุปกรณ์เก็บข้อมูลชนิดหนึ่ง ที่สามารถพกพาหรือนำติดตัวไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนฮาร์ดดิสก์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ต่างกันตรงที่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ภายนอกเครื่องคอมพิวเตอร์ เราสามารถพกพาได้นะคะ แล้วก็ใช้เชื่อมต่ออยู่ภายนอกเครื่อง ใช้วิธีการเสียบเหมือนแฟลชไดรฟ์เลยเคย ก็คือเสียบผ่านช่อง ยู เอส บี นะคะ จะสังเกตว่าจะมีสายสำหรับเสียบ อุปกรณ์ตัวสุดท้ายของ หน่วยความจำนะคะก็คือ Memory Card เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลประเภทความจำสำรอง นิยมใช้เก็บพวกไฟล์ข้อมูลภาพนะคะ แล้วก็วิดีโอ นิยมใช้กับกล้องดิจิตอลหรือว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟน จะสังเกตว่าจะมีหลายรูปแบบนะคะ หน่วยความจำก็จะมีตั้งแต่ สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ มาแล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง สองร้อยห้าสิบหก แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์ในหน่วยความจำ